ตอนนี้ทนายเขายังคุยอยู่ค่ะให้ทนายเขาซักไปก่อน ให้ทนายเขายังคุยอยู่ ศาลออกมาก่อนค่ะ ศาลไม่สืบแล้วศาลออกมาก่อนศาลไม่สืบแล้ว ทนายกินไม่หยุดทนายหิว ยังคุยอยู่ใช่ไหมช่องนู้นยังคุยอยู่อ่ะโอเคโอเคคุยไปก่อน อืม ก็ ค่อนข้างที่จะ ที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ศาลโอเคศาลโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ศาลค่อยมาพูดให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ศาลค่อยเคลียร์อีกทีหนึ่งแต่วันนี้ยังยังวันนี้ยังไม่สามารถอ่านคำพิพากษาได้พรุ่งนี้ขอเป็นพรุ่งนี้
ขอไปปรึกษาหัวหน้าองค์คณะก่อนนะคะก่อนที่จะมีคำพิพากษา
เอาไปปรึกษาหัวหน้าองค์คณะก่อนเพราะว่ามันเป็นคดีของคนมีชื่อเสียง มันต้องเข้าที่ประชุม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปแล้วก็แล้วก็แล้วก็อ่านเราอ่านคำพิพากษานะคะ การสืบพยานก็ผ่านไปโดยความด้วยความแบบ เคร่งเครียด หนักหน่วง นะคะแล้วก็จนสิ้นสงสัยละ จำเลยก็ให้การดีนะคะเป็นประโยชน์กับกับกับไอ้นี่มากๆเอ่ออ่า
ตัวสารดีค่ะ
จำเลยให้การดีจำเลยไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธอะไรค่ะจำเลยยอมรับทุกข้อกล่าวหาแล้วก็แล้วก็ อ่ะ
อ่าเราฟังคำพิพากษานะคะ
อืม พี่อ้อมคุยกับใคร
นั่นแหละ
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
อืม
อ๋อมีปิดมีส่งท้ายมีส่งท้ายเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวต้องเข้าที่ประชุมใหญ่อีกรอบหนึ่งก่อนนะคะอันนี้อันนี้มีจำเลยอยู่ด้วยก็จะอีกมูดหนึ่งแล้วเดี๋ยวที่จะเคลียร์ที่ประชุมใหญ่ก็จะมีแค่สามคนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้สรุปจากที่ประชุมใหญ่ปุ๊บก็จะมา ขึ้นไลฟ์แล้วก็จะมาชี้แจงนะคะอืม
อ่าทุกคนทุกคนหิวนะคะไปหาซื้อกันได้นะคะหมึกอันนี้ อร่อยมากมันคือหมึกหมึกคล้ายๆแต่บ้านเราแหละ
อะไร ศาลคุมอารมณ์ดีค่ะเก่งค่ะ มันต้องมันต้องเข้าเข้าที่ประชุมใหญ่ก่อนค่ะมันยังไม่สามารถศาลไม่สามารถพิพากษาได้เลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอ ขอที่ประชุมใหญ่มีมติก่อนว่าจะออกมาประมาณไหนเพราะถ้าให้ศาลตัดสินเองศาลอาจจะลงโทษประหารชีวิตเลย ศาลจะไม่แค่ศาลจะไม่ใช่ศาลจะไม่แค่แค่จำคุกนะคะศาลจะลงโทษประหารชีวิตเลย โดยจากรูปคดีแล้วมันค่อนข้างรุนแรงนะคะ ศาลจะต้องลงโทษ ประหารชีวิตค่ะอืม
เขาก็ยอมรับแหละค่ะ แต่อยู่ที่ดุลพินิจศาลและศาลท่านจะตัดสินอย่างไร
อ่าด้วยด้วยส่วนหนึ่งใช่ใช่ใช่รอพยานจำเลยก็คือพยานจำเลยเป็นบิดาค่ะ พยานจำเลยเป็นบิดา รอพยานจำเลยด้วย พยานจำเลยพรุ่งนี้พยานจำเลย อาจจะมี ความเห็นที่เป็นประโยชน์ นะคะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไปแล้วค่ะ อาจจะไม่ไปละ เอาไม้เอาไม้ก้านมายมไหม ศาลปิดคดีเลยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้มันยังไม่ยังไม่ครบถ้วนกระบวนการพิจารณานะคะยังเหลืออีก บางส่วนยังเหลืออีกบางส่วนค่ะ แล้วต้องมีการเบิกพยานอีกบางส่วน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังมาเลวเลี้ยว พรุ่งนี้ศาลจะเปิด
สื่อบอกเท่ากับ
พรุ่งนี้ศาลจะเปิดเพลงจือบอกก่อนการพิพากษานะคะก่อนการอ่านคำพิพากษานะคะ
สื่อบอเท่ากับ บอจือ
ไม่จือค่ะกูหาอีกเดี๋ยวกูหาอีกกูบอกเลย อยู่ซื่อๆก็ดันเสียเบื่อใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบอกแลบ่เลี้ยว
บ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปรี้ยว ถาม
ลบคลิปออกไหมไม่ลบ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 
ถามเจ้าของคำเดียวจือบอ
ฉันไม่ ดิฉันไม่เคยลบอะไรนะดิฉันรู้สึกมันเป็นความสวยงาม ไม่ลบหรอกมันเป็นความทรงจำดีๆ ก็เก็บมันไว้อย่างนั้นแหละดีจะตายน่ารักดี
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอเนี่ยถูกต้องค่ะพี่เฟิร์สพูดถูกสรุปคู่จริงคือทนายถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
อันนี้อีเฟิร์สนี่ก็ต้องตื่นก่อน หลับลึกกันไปหมด
อ่ะอ่ะไหนไหนลองแกล้งๆสักทียังไม่ได้ทำเลยนะอันเนี้ย
เนี่ย ตามอาจารย์เบียร์ จบไม่สวยอีกแล้วใจเย็นๆสิอีบัวตองมึงนี่ก็สารแหน่ เดี๋ยวกูก็ด่ามึง
ที่ผ่านมาก็ไม่มีจบอันไหนไม่สวยนะคะก็สวยทุกอัน อันเก่าอันก่อนก็สวย แต่เพียงว่าคนอื่นน่ะ มาทำให้มันเป็นเรื่องที่ ผิดไปจาก เจตนาของคุณแพรรี่เฉยๆเออผิดไปจากเจตนาของแพรรี่เฉยๆคนอื่นนะคะน้องเขาก็ไม่ได้น้องเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย
<coughs> พี่อ้อมนี่พี่อ้อมกำลังใช้จิตวิทยาอยู่แน่เลย
อืม เรามันไม่สามารถไปบังคับเรื่องภายในใจของใครคนอื่นได้
เนาะจิตใจคนมันบังคับไม่ได้จริงๆ
อืม
จิตใจคน อ่านอนก่อนเลยค่ะใครนอนได้นอนก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน
ช่องนี้ก็รับของขวัญได้อยู่นะคะ ทนายต้องไปหาเงินมาฉีดฟิลเลอร์ที่ใต้ตานะคะ นอนดึกเกิน คนนี้ไม่ใช่ก็หาไปเรื่อยๆค่ะเจอจนกว่าเจอแต่เจอคนที่ใช่ อย่าไปว่าน้องเขาโกหกเลยค่ะบางทีเขาถ้าถ้าสมมติมันออกมาจริงๆนะ ความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะคือ วันหนึ่งที่เขาคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เขาทำมามันมันอาจจะถูกต้องใช่ไหมแต่พอแบบได้ลองมาเดินในเส้นทางนี้แล้วมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเขาก็แค่นั้นแค่แยกแยกย้าย ก็แค่มันไม่ใช่ ทางที่เลือกแล้วมันไม่ใช่ก็แค่หาทางเดินใหม่แค่นั้นเอง
อืมนั่นแหละ
แต่ เออไม่พูดดีกว่า
แต่อะไรอ่ะ
ไม่เอา อันนั้นเรื่องของน้องเขา
นั่นแหละแต่นั่นแหละโอเคเข้าใจว่า กลัว กลัว กลัวแบบที่พี่บอกถามเมื่อกี้ กลัวก็เพราะว่า เออแบบไม่ค่อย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 แต่เราก็ชอบนะแต่ที่ว่ากลัวแล้วไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
แถลงกี่โมงแถลงพรุ่งนี้ค่ะตื่นตอนไหนก็ ตื่นตอนไหนก็แถลงตอนนั้นขอบคุณสำหรับ mini heart นะคะนี่มีคนส่ง mini heart มาให้แล้วเนี่ย
โอเคมันที่มันจะต้องทำงาน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นมาคือกี่โมงจะได้
เราก็โอเคกับเรื่องนี้ ลีโอเชื่อ
พักผ่อนบ้างนะคะแม
ไม่ได้แน่เลย
่
อ่ะพรุ่งนี้ไม่ได้แวะแล้วก็จะเร็วหน่อย
โอ้ยคุณพี่ก็ต้อง move on แล้วนะคะคุณพี่แอปเปิล
แล้วก็ ลีโอก็โก
อืม
เอาตรงๆมันแบบว่ามันมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเขาไม่ได้ว่า
เออ พี่แอปเปิลนะคะ
โอ้โหไม่ใช่คนได้บ้างเขาไม่ใช่หรืออะไร
ใช่ค่ะไม่ใช่แฟนเก่า
หลอกเขาเดินไปเขาก็รู้
อืม
ไม่ได้รู้แล้ว
อยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อไปหามังจีบ
นั่นแหละที่อยากคุยกันนะ
เขานางบอกว่าอยู่ไหนนะอยู่ลาวนู่นเนาะ เอออยู่คนละที่คนละทางเลยอะไรก็ไม่รู้กูจะบ้าตาย ว้าย
ใช่ตอนนี้เป็นไปได้คือคนเสื้อฟ้าถูกต้องค่ะ
เออเนี่ยใครที่พิมพ์มาเอาไปเลย ไปจิ้นกันไปเป็นเลสเบี้ยนกันไป แพรรี่บอกโอ้ยสบายมากพี่กล้วยหนูว่าชิลมาก หนูว่าชิลสุดละพี่กล้วยไม่ต้องห่วงหนูหรอก
แพรมีนเห็นไหมมีคนตั้งชื่อด้อมแล้วนะแพรมีน
เราจะลงไลฟ์หรือยังอ่ะ
แล้วแต่เลย
อ่ะเดี๋ยวแข่งเดี๋ยวแข่งจบตอนนี้ลงไลฟ์ละเพราะเดี๋ยวรอเข้าที่ประชุมใหญ่ก่อนที่ประชุมใหญ่จะว่าไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
อยู่ซื่อๆก็เดินหน้าใจไปหาบางที
สารหิวต่อมาสารง่วงสารเริ่มง่วงแล้วค่ะ สารเริ่มง่วงแล้ว
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที
แต่คือไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้ แค่นั้นใช่ไหม ลีโอลีโอไม่โกหกพี่นะลีโอไม่โกหกพี่ใช่ไหม เราคุยแบบคุยแบบแมนคุยกัน
อืมแมนแมนคุยกันแล้วนะ
อุ้ยได้ยินด้วยนะ
แมนแมนคุยกันเท่ากับคนคุยเป็นเป็นผู้หญิง
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที
มันไม่ได้
ทุกที
ผมจะทำให้ดูพี่รอดูได้รอไม่ถึงสามวันเชี่ยมาก อย่าพิมพ์คอมเมนต์ที่ไม่ดีมานะคะศาลเอาลงหลุมนะคะ ตามเธอเออมันเหมือนตลกเนาะ ฉันจะมีข่าวอยู่แล้วเหรอฉันขอไม่ฉันขอแบบ เนี่ยยังขึ้นรูปอยู่เลยเนี่ยแหม่มโพธิ์ดำ <laughs> หกวันที่แล้ว ฉันขอ ฉันขอไม่เสพโซเชียลสัก อาทิตย์หนึ่งได้ไหม หายไปจากโซ
มีคนหน้าสมมติสมมติมีใหม่คนหน้าปิดไปเลยไม่ต้องเปิดไม่ได้ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด
ไม่ได้ปิดไม่ได้อะอยู่ตรงจุด
ไม่ได้ปิดไงไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดแบบอาซาในโซเชียลขนาดเนี้ยใช่เพราะอาซา
ไม่ได้ แต่ก็ต้องเปิด
ก็เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดไงก็เหมือนตอนที่เราคุยคนแรกกับคนนี้ก็เหมือนกันว่าเราก็ตั้งใจว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดคุณก็เปิดเลยจ้ะเปิดเปิดเปิด
แต่ก็ต้องเปิด ก็ขนาดเปิดยังเป็นแบบนี้อ่ะคุณก็คิดดูคุณมีนแล้วถ้าดิฉันไม่เปิดมันไม่หนักกว่านี้เหรอ
ไม่ ก็คือเป็นใช่ไหมก็คือไม่ได้ปิดอะทุกคนก็ทราบทุกคนทราบอยู่แล้วแต่หมายถึงว่า
เนี่ยอ่ะดิฉันรู้เรื่องนี้จากไหนดิฉันรู้เรื่องนี้จากไหน
เวลาตอนลงไง เวลาตอนลง ก็รู้หมายถึงว่าเวลาลงเวลาลงไง
เออ ก็เราจริงใจกับคน
เวลาลงแบบขาลงมันจะได้แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นไง
ไม่ขุ่นกับใครไม่ขุ่นกับมันนะสิแต่ก็ขุ่นกับเราอยู่ดีคนเดียว ไม่แฟร์
ก็ต้องยอมรับว่าเราเข้าหาเขาเอง
มันก็ใช่แต่มันก็ต้องแฟร์ๆกันน่ะ
เปล่าเพราะเท่ากับพรุ่งนี้ตื่นมาไม่มีอะไรค่ะทุกคนเหมือนเดิมจบ
แต่ที่อยู่กับความจริงที่สุดแล้ว เก่งมากค่ะ ตำนานรักข้างหน้ากูขอเอาแถวระยองแล้วกันขับรถชั่วโมงเดียวพอ
หาในจันทร์ไปเลย
โอ้ยไม่เอาเมืองจันทร์มันแคบ
จะไปไกลอะไรอะคนจันทร์มันก็นั่งอยู่แถวๆนี้แหละ
เมืองจันทร์มันแคบ
คนจันทร์มันก็นั่งอยู่แถวๆนี้แหละ
ไหนดูก่อนมีลูกกระเดือกเปล่าเป็นชายแท้เปล่า
ผ่าแล้วผ่าแล้วผ่าลูกกระเดือกแล้ว
ต้องมีลูกกระเดือกก่อนนะเป็นชายแท้เปล่า
ผ่าลูกกระเดือกแล้วจ้า
ถ้าเรื่องอยู่
เราเลิกติดตามไปแล้วหนึ่ง ติดตามไปเถอะค่ะก็ support น้องไป เดี๋ยวนะอาจจะเอา
ไม่มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะทุกคนสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะเป็นเหมือนเดิมรักเอยเตยหอมเหมือนเดิมก็ได้
ตอนต้องศาลยังไม่ได้อ่านคำพิพากษานะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตัดสินกันเองนะคะอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ศาลรอพยานอยู่ พยานจำเลย
รอประจักษ์พยานอยู่นะคะตอนนี้
บิดาบิดา บิดาอ้างตัวเป็นพยานให้จำเลย
อ้างตน
อ้างตนบิดาอ้างตนเป็นพยานให้จำเลยนะฮะ
อาจจะ ไม่อยาก แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้เราจะเปิดใจให้เขา จะได้ พอที่จะรู้เลยว่าคือคนในคนนี้ที่ที่ที่บอกเลยว่าแต่หลังจากที่แต่ก็เหมือนเวลาที่เคยเจอ การดูก่อน
กับเธอก็จะมาแล้ว
ต้องมี list เพลงเศร้าหนึ่งแล้วนะต้องเปิด list เพลงเศร้าแล้วเนอะ
มีเธอสักเท่าไหร่
ที่จะรู้ใช่ไหม จะรู้ว่าที่เราเป็นอย่างนี้ที่จะรู้ว่าเขาเขารู้ไหม
ต้องรอหัวหน้าค่ะหัวหน้ากำลัง คุยไม่รู้หัวหน้าได้อะไรบ้างกำลังหัวหน้ากำลังคุยกับจำเลยอยู่
ไม่ได้อ่านแต่ว่ารู้ว่าโอเค มันรู้มันรู้ผ่านไปสองปี
ฉัน
มันมีเวลาที่เรา
ขอยอม
แล้วพอถึงตอนนั้นทำให้ตัวเองตอบที่
อืมภาษีอะตัวอะไรกันละ
ที่เธอรักไหม
ศาลควรนอนพรุ่งนี้ตื่นมาพิจารณาคดี
ว่าพี่จะได้เลย
ลอยกระทงอาถรรพ์แล้วนะ และจะ
ยังไม่ถึงขั้นเศร้าแค่เซ็งเออมันเซ็งเซ็งไม่เศร้าไม่อะไรนะไม่เศร้าไม่เศร้าหรอก
โอ้ยเรื่องแค่นี้จิบจิบสำหรับนางมากเลยค่ะเมื่อเทียบกับสิ่งที่เจอ
ไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าแต่ว่ามันเสียดายเฉยๆเสียดายเพราะว่าเราก็ตัดจริงใจกันกับน้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มองแค่ว่าเออถ้าเรายังอยู่อะเราดึงนางไปมาได้อีกไกล มาได้อีกไกล
มากเนาะพ่อเขานั่นแหละค่ะเชื่อไม่ได้
เรายังดึงนางมาได้อีกไกลไงเสียดายตรงนี้
และจะไม่เรียกร้อง
แล้ว
ฉันเปิดมาเพื่อยอมเธอเสมอ ทั้งหัวใจ
ปีสองปีลีโอ ลีโอไม่มีอะไรเลย
เหี้ยกูไม่น่าพิมพ์ว่าฝากใจลอยไปลอยด้วยเลยเหี้ยเอาใจกูลอยใส่กระทงไปนี่เอง เหี้ยเอาใจกูใส่กระทงไปกูสาฝากใจไปเขากูบอกฝากใจไปลอยด้วยไม่ใช่บอกให้มึงเอาใจกูใส่กระทงแล้วลอยไป
ว้าย พี่พี่นี่นะพี่วันชัยเขาบอกว่าฉันนึกถึงเบสึกไปแล้วนะเบสึก
อ๋อเบสสึคนนั้นเหรอ พอก่อนเถอะพี่มันใช้หนูได้พักบ้างสักให้หนูได้พักบ้างสักสามสี่ชั่วโมง ไม่ใช่สามสี่วันนะสามสี่ชั่วโมง
เขาบอกว่ามาถึงขั้นนี้สรุปเถอะค่ะมันยังสรุปไม่ได้จริงๆค่ะ
สรุปไม่ได้จริงๆค่ะเดี๋ยวเราฟังมันง่ายไปเพราะว่าเราก็คุยกับผู้ใหญ่เขาแล้วอะไรเขาแล้วให้เขารู้ บ้างอะไรบ้างให้เขาไปคุยสักนิดนึงก็ได้ก่อนจะไป ก่อนจะจากลากันก็คุยกันสักนิดนึง
อาจจะไม่ได้จากลากันแบบนั้นก็ได้นะคะ
ได้ที่เราได้ที่ยังไม่จบนะแต่ว่า เข้าใจพี่รู้ พี่เข้าใจแล้วนะเรื่องมัน
ดีดีมากดีมากดีมาก
มอง ถึงเรื่อง
เบสสึมีสาวชวนมาคุยทุกวันแต่ไม่มีทีท่าใช่ไหมคะพี่วันชัย แต่วันนั้นนะเขาดูมีทีท่ากับคุณแพรรี่ใช่ไหมคะพี่วันชัย
ไม่มีเขาไม่ได้มีอะไรเลย นางไม่ได้มีอะไรกับฉันเลยวันนั้น
แล้วในระหว่างนี้ในระหว่างช่วง
ฉันเกิดมาเพื่อยอมเธอ
ที่ว่า สองสองปีแล้ว
เสมอ
ระหว่างที่โอนไม่รู้สึกอะไรเลยผู้ชาย
ทั้ง หัวใจ
แพรรี่ทำไมจับได้ก็จับได้เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์บอก
ในใจก็
มีคนมาคอมเมนต์บอก
ใน ในใจก็มีอยู่สองคำตอบค่ะ
อ๋อ
พี่รักยังไม่ได้มีคำตอบเดียวนะคะตอนเนี้ย
โอเค แต่จะมีเกิดขึ้นกับแค่ที่ไหนที่ไม่ใช่คนอื่นเข้ามา
เออ ก็ยอมรับค่ะยอมรับเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเขาก็ยอมรับ
ไม่คนอื่นร่วม
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเท่ากับ
อ่าไปช่องนู้นแล้วเหรอ
ดูอีกสองสามวัน ฮะ
ไปช่องนู้นแล้วเหรอคนเนี้ย คนที่พิมพ์เนี่ยผมจะทำให้ดูนะ
เราก็อยากให้โอกาสเขาก่อน นะคะโอกาสที่ เข้ามา ที่คนมาพูดกับโอ
คุณแม่อ้อมก็ไปฟังคำพูดเด็กโกหกพกลมอยู่ได้
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นมีท่าที่ทีท่าอย่างไร
อยากรู้ว่าพ่อเขาจะพูดอะไรกับหนูบ้าง หนูอยากรู้แค่นี้แหละ
เขาก็ขอโทษแทนลูกเขานั่นแหละ
อืมคิดว่า
อืม แต่ก็หวังว่าคุณแพรรี่จะไม่ทิ้งน้อง
<laughs>
แล้วเขาก็พูดอย่างนี้ตลอดนี่จะแบบว่าแบบไม่ทิ้งน้องไม่ทิ้งน้อง
อืม อย่าอะไรนะอย่าทิ้งลูกอะไรลูกผมไม่อยากไม่อยากพูดไม่พลาดพิงไม่พลาดพิง
ลีโอถ้าเขาทำอย่างนี้ลีโอก็อย่าไปยอม
เราทัวร์เกม
เป็นผู้ชายที่แก่ก็ลีโอไม่อยากแล้วไม่ไม่ไม่ เรื่องของเรา
จะพูดตรงๆถึงกี่โมง
จะเป็นตัวนี้ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากได้โอกาสแล้วเราไปคิดแทนเขาไม่ได้หรอกทุกคน เขาแค่อยากได้ความสุขความสนุกของเขา
เขาก็อยากได้ความสนุกตามวัยเขานั่นแหละค่ะ
อืมเขาอยากได้ความสนุก
ตามวัย ว่าวันนี้คุณชนะรินตกข่าวอีกแล้วนะ
รอบหน้าหาอายุสักสี่สิบโอ้ยต้องตื่นก่อน เกินยี่สิบห้าก็ไม่เอาแล้ว ชินาลินยังไม่นอนเลยชินาลิน
ไม่อยู่วันนี้นางไม่อยู่นี่
เอาแล้วเมื่อกี้พูดถึงใครอะไรตกข่าว
มีแซวบอกว่าวันเนี้ยที่วันนี้คุณชินาลีเขาตกข่าวอีกแล้ว
<coughs>
ขอบคุณค่ะ มีขบวนรถไฟสักหน่อยไหมคะ ขอขบวนรถไฟสักสามขบวนได้ไหมคะจะได้บรรลุเป้าหมายค่ะ